สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแพ็คพัสดุกันนะ ก็อันนี้เป็นของรอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ใครที่อยากจะสั่งของก็ยังสั่งได้นะ ยังไม่ตัดยอดนะคะ ก็คือส่งพรุ่งนี้พร้อมกันหมดนะ แต่ว่าอันนี้คือเอามาทำคลิปแพ็คพัสดุเฉยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่มาอุดหนุนนะ เรามาดูพัสดุแรกกันเลยค่ะนะคะ
อย่างแรก
ก็มาแจ้งก่อนเลยว่าคุกกี้ครีมชีสเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่สองชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ก็คือหมดแล้ว เหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ใครสนใจรีบมาตำเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ดูดิ อิ่มแน่นอน ทานกับนมก็อร่อยนะคะ ชิ้นละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะ พัสดุแรกนะคะ เป็นของคุณโชคชัยนะคะ จากจังหวัดกระบี่ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็จะเป็นลิปสีพีชกับสีชมพูนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นของแถมนะคะ ซื้อกี่บาทก็แถมนะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณพัฒนันนะคะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเปิดบินนะคะ ลิปเจลนะ สิบเอ็ด หลอดนะคะ จริงๆอ่ะเปิดบินเริ่มต้นที่ สิบ หลอดนะคะ แต่ว่าคนนี้สั่ง สิบเอ็ด หลอด แล้วก็ให้ราคาส่งไปเนาะ แล้วก็จะสั่งตอนนี้กำลังรอโอนเป็นลิปแคปซูลอีก ยี่สิบ กล่องนะคะ ของที่อยู่นี้แหละ แต่ว่ารอโอนตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาถ่ายคลิปแพ็คพัสดุก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณชลิดานะคะ จากจังหวัดสมุทรสาคร ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ก็อันนี้ให้เป็นของแถมเลยนะ ของที่สั่งนะคะจะมีเป็นแผ่นแปะผมนะคะ ทั้งหมด สิบ แผ่นนะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นคุกกี้อีก สาม ชิ้นนะคะ สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะ ก็คือแพ็คดีมากทุกคน แพ็คดีกว่านี้ก็น่าจะระเบิดแล้วนะคะ แบบ คือร้านเราแบบแพ็คดีแล้วก็ใส่ใจทุกอย่างจริงนะ อยากให้ทุกคนมาสั่งนะคะ นี่นะ แพ็คดียิ่งกว่าส่งระเบิดนะคะ นี่ห่อบับเบิ้ลแรปให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะพัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณพัทวันนะคะ จากจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะ ก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ แล้วเราก็แถมช็อกกี้ช็อกกี้ให้อีกชิ้นหนึ่งด้วย สั่งเยอะก็จะของแถมเยอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นคุกกี้นะคะ หกชิ้น ก็คือห่อดีมาก ห่อดีเหมือนส่งระเบิดเลยทุกคน ห่อดีขนาดนี้น้องจะแตกไม่ได้นะ นี่นะคะ หกชิ้น แล้วก็มีเป็นแผ่นแปะผมอีกห้าแผ่นนะคะ เป็นสีดำสี่ซอง แล้วก็สีม่วงอีกหนึ่งซองนะคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่มาอุดหนุนเลยนะคะ นี่คุกกี้ครีมชีสเหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะทุกคน รีบมาตำ รีบมาเอาน้องไปทาน รีบเอาน้องไปอยู่ด้วยนะคะ สองชิ้นสุดท้ายแล้วจริงๆ ชิ้นใหญ่ไส้แน่นมากๆ ชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ